สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับพี่น้อง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ <coughs> สำหรับ FC ทางช่องนะครับพี่น้อง ที่ติดตามแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นค่ะ บ่มีหยังเนาะครับน้อง พี่น้องครับ ค่ะ มีแต่แนวทางมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าสำหรับวันที่ 3 เดือน 8 นะครับพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 3 เดือน 8 เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 2 นะครับพี่น้อง เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นสรุปผลนะครับ วันที่ 2 เดือน 8 นะครับ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 ด้วยครับพี่น้องเนาะ สำหรับวิ่งรูด 3 กับ 2 งวดประจำวันที่ 2 เดือน 8 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้องก็คือ 3 2 1 ชุดเบิ้ลก็คือ 3 3 2 2 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 3 FC ทางช่องพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับพี่น้อง ถ้ามา 3 กับ 2 ก็ได้เฮคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้นะครับ สรุปผลกันครับพี่น้องว่าเบิ่งนะครับพี่น้อง วิ่งรูด 3 จับคู่ไปที่ 35 36 37 38 แล้วก็ 39 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 2 จับคู่ไปที่ 25 26 27 28 แล้วก็ตามมาด้วย 29 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 3 เจาะเน้นๆ ไปที่ 35 36 38 39 แล้วก็วิ่งรูด 2 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 25 26 28 แล้วก็ 29 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายด้วยครับพี่น้อง 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆ นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้องเด้อ ตรงกลาง 37 27 เซียนขอนแก่นกันทุนไว้นะครับพี่น้องเด้อ ให้ FC ทางช่องกันทุนนะครับตรงกลาง ส่วนเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง 1356 1356 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 13 15 16 35 36 และก็ 56 นะครับพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่งรูด 3 นะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 31 33 35 36 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 31 นะครับพี่น้องเด้อ ตัวกันก็คือ 31 นะครับ ส่วนวิ่งรูด2นะครับพี่น้องจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องเด้อ2 1 2 3 2 5 2 6ตัวกันก็คือ2 1นะครับพี่น้องเด้อตัวกันก็คือ2 1ครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับ หุ้นแรกแหกหมานนะครับพี่น้องเด้อลาวสตาร์นะครับบน6 9 8นะครับพี่น้อง ลาวสตาร์นะครับพี่น้องบน698ล่าง01นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดครับพี่น้องวันนี้ต้องขอตัว FC ทั้งช่องนะครับพี่น้องเด้อหลุดครับพี่น้องลาวสตาร์นะครับพี่น้อง มาตามกันต่อครับเฉพาะกิจนะครับพี่น้องบน248ล่าง72นะครับพี่น้อง248ล่าง72นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง2บนนะครับพี่น้องเด้อวิ่ง2บนนะครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง2บนนะครับ แต่ล่างนะครับพี่น้อง ก็มาที่วิ่ง2ล่างอีกครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่ง2ล่าง จับคู่นะครับ2 7นะครับพี่น้องมา72นะครับพี่น้องบนเขาวิ่ง2ล่างก็เขาวิ่ง2นะครับจับคู่ให้2 2 7นะครับพี่น้องมา72นะครับเฉพาะกิจก็ดีใจใน FC ทั้งช่องคือเก่าด้วยครับพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆครับพี่น้อง FC ทั้งช่องนะครับดีใจนำ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับพี่น้องมาเบิ่งกันต่อนะครับน้อยรอบพิเศษนะครับบน209ล่าง04นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นกะ มาเห็นอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องวิ่ง2บนนะครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่ง2บนนะครับ มาที่209นะครับพี่น้องเด้อเข้าไปที่วิ่ง2บนสำหรับสายวิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้มาสายวิ่งนะครับพี่น้องเด้อสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้องเอามาตามกันนอยรอบตามกันต่อครับนอยรอบปกติบน012ล่าง55นะครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องนอยรอบปกติแนวทางของเซียนขอนแก่นมาที่วิ่ง2อีกแล้วครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง2บนนะครับพี่น้องเด้อสำหรับไผ่น้ำปลิน19ประตูค่ะได้เฮคือเก่าครับแต่ว่า มาที่2มาที่1 2นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นก็ เจาะไปที่ เอาเลขกำลังวันนะครับพี่น้องเลขเด่นวิ่งลูด2จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่2 1นะครับพี่น้องมา1 2นะครับน้อยรอบปกติไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับไผ่ทำตามเซียนขอนแก่นได้เฮแน่นอนครับพี่น้องบน012ล่าง55นะครับพี่น้อง น้อยรอบปกติเข้าไปที่วิ่ง2นะครับบนนะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันมาที่ 2 12นะครับเซียนขอนแก่นจับ 21บ่เป็นอย่างครับพี่น้องมาตาม VIP คือเก่าครับพี่น้อง VIP บนนะครับพี่น้อง812อ้าวมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาตัวเดิมด้วยครับพี่น้องเด้อสำหรับ VIP มาตัวเก่าตัวเดิมด้วยครับพี่น้องเด้อ812ล่าง55พี่น้องครับเปลี่ยนแต่แค่หลักร้อยฉะนั้นพี่น้อง มาที่12บนนะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง2คือเก่าด้วยครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่ง2ครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่21นะครับพี่น้องมา12ครับ ก็ดีใจใน FC ทั้งช่องคือเก่าไปตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮได้ครับพี่น้องเด้อได้เฮคือเก่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นครับพี่น้องครับ เรามาปิดท้ายรายการด้วยจันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนาครับพี่น้องมื้อนี้เป็นยังไงผลนะครับพี่น้อง รูดครับพี่น้องต้องขอโทษ FC ทั้งช่องเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาบน005ล่าง04หลุดไปครับพี่น้องครับ เฮาค่ะ ถือว่า ตัวเลขทุกตัวนะครับก็ถือเป็นว่าเป็นแค่แนวทางเด้อครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับเป็นแค่แนวทางในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องครับหลังจากที่เราสรุปผลวันที่2เดือน8นะครับพ.ศ. 2567 ผ่านไปนะครับพี่น้องเข้ามาตามกันต่อนะครับสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ VIP นะครับสำหรับ FC ทางช่องนะครับพ่อแม่ที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อให้กำลังใจกันและกันสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่3เดือน8พ.ศ. 2567 นะครับ หุ้นนอยรวมมาเบิ่งครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด7กับ6นะครับสำหรับวันที่3เดือน8เด่นวิ่งรูด7กับ6นะครับ จับคู่ชุดเด่นนะครับพี่น้อง7 6 1ชุดเบิ้ล7 7 6 6นะครับพี่น้องเด้อสำหรับเบิ้ลนะครับพี่น้อง7 7 6 6สำหรับ FC ทั้งช่องนะครับเซียนขอนแก่นกันเน้นให้ไปที่วิ่ง7เหมือนเดิมนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่ง7นะครับวิ่ง7รูด7นะครับสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับ บ่มักวิ่งรูด7กลับไปวิ่งรูด6ได้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับ FC ทางช่องนั้นไปเล่น19ประตูนะครับพี่น้องครับบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดตามมา7กับ6ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้องครับวิ่งรูด7จับคู่จอดเน้นๆไปที่7 6 1ชุดเบิ้ลก็คือ7 7 6 6นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นวงกลมให้แล้วก็สิขึ้นหน้าจอให้คือเก่านะครับพี่น้องเด้อ FC ทางช่องก็เตรียมแคปหน้าจอนะครับพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ FC นะครับเตรียมแคปหน้าจอกันนะครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นเจาะเน้นๆให้แล้วก็ขึ้นหน้าจอให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ วิ่งรูด7นะครับพี่น้อง จับคู่นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด7นะครับพี่น้องเด้อสำหรับวิ่งรูด7จับคู่เจาะเน้นไปที่79นะครับพี่น้อง70 71 72 แล้วก็ 73 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่นะครับพี่น้อง 69 จอนี้เน้นไปที่ 69 60 62 และก็ 63 นะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 คือเก่านะครับพี่น้องเด้อ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง สำหรับเลขกำลังวันนะครับ 0158 สามารถนำมาวินกันได้ที่ 01 05 08 นะครับพี่น้อง 15 18 และก็ 58 นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ วิ่งรูด 7 นำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 70 นะครับ 71 75 แล้วก็ 78 ตัวกันก็คือ 75 กับ 78 นะครับพี่น้องเด้อ ตัวกัน 75 กับ 78 ส่วน 70 71 นะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวิ่งรูด 6 นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันให้นะครับพี่น้อง 60 61 65 68 นะครับพี่น้องครับ 60 61 65 68 นะครับพี่น้องครับ 60 61 65 68 ตัวกันก็คือ 65 นะครับพี่น้อง แล้วก็ 68 นะครับพี่น้อง 65 และ 68 ส่วน 61 กับ 60 เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 65 กับ 68 นะครับพี่น้อง เอฟซีทางช่องก็แคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ ใครอยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็ไปที่ช่องยูทูบนะครับ พิมพ์ภาษาไทย บอใบไม้สระอี ทอทหารสระอี ใส่จุดนำครับพี่น้อง ใส่จุดด้วยนะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็จิ้มไปตรงนี้แหละครับพี่น้อง จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่น จิ้มไปที่ BT นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง มันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องนะครับ เห็นเซียนขอนแก่นบ่ครับพี่น้อง สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 7 ก็เจาะเน้นๆไปที่ 79 70 72 73 ส่วนวิ่งรูด 6 เจาะเน้นๆไปที่ 69 60 62 และก็ 63 นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ ที่มาให้กำลังใจเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอา หุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 3 เดือน 8 พ.ศ. 2567 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดกันเน้นไปหาที่วิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง เอฟซีบ่มักวิ่งรูด 7 ก็ไปวิ่งรูด 6 ได้คือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับเลขกำลังวันนะครับ 0158 สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 01 05 08 15 18 แล้วก็ 58 พี่น้องครับอย่าลืมนะครับเด้อ FC ทางช่องนะครับบ่ทันนะครับน้องก็อย่าลืมกดตรงกลางคลิปเพื่อที่จะหยุดคลิปนะครับแล้วก็แคปหน้าจอเอานะครับพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาสำหรับนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่เข้ามาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องเด้อให้เฮงๆปังๆไปทั้งกันสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 3 เดือน 8 พศ 2567 นะครับ FC ทางช่องที่เดินทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับน้องก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับสำหรับวันนี้นะครับเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ค่ะเซียนขอนแก่น สวัสดีครับ